สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ วันนี้พามาชมกับที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เนื้อที่ตามโฉนด 305 ตารางวานะคะ แต่มีที่งอกออกไปริมตลิ่งนะคะ ซึ่งทางเราสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้อีกประมาณ 100 กว่าตารางวาเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าติดถนนค่ะ ด้านหลังนะคะ ชนกับแม่น้ำเลยค่ะทำสร้างบ้านริมน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านบรรยากาศดีๆนะคะ ราคาประหยัด2,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ แปลงนี้นะคะ ที่ดินถมไว้แล้วเกือบ 2 เมตรนะคะทำคันล้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะ ที่น้ำไม่กัดเซาะนะคะ เพราะมีที่งอกออกเรื่อยๆไปเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการสร้างบ้าน บ้านพักริมน้ำนะคะ ทำทางลงเรือไว้เรียบร้อยด้วยค่ะ กดเสาสำหรับทำเทอเรสริมน้ำไว้แล้วบางส่วนด้วยนะคะ เจาะบาดาลส่วนตัวไว้เรียบร้อยค่ะ2,500,000 บาท 305 ตารางวาตามโฉนด ราคานี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้รวมที่งอกอีกนะคะ ยังมีพื้นที่งอกออกไปอีกค่ะ สามารถทำประโยชน์ได้อย่างสบายๆพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองอยุธยานะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะทำรีสอร์ทได้ทำร้านกาแฟคาเฟ่บ้านพักริมน้ำนะคะ ร้านอาหารริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีทำเลดีกันเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในเขตของชุมชนด้วยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาสาธารณูปโภคแบบพร้อมๆเลยค่ะทุกท่าน ห่างจากตัวเมืองอยุธยา 17 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 80 กิโลเมตรนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับวันนี้เจเคโนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ